Mr. Brightside.
เอาแล้วผมก็กล้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ KK Game นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนทำ intro นะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย โอเคนะฮะขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้ามาที่ Chrome นะฮะ หรือ Google Chrome ก็ได้นะ แล้วทุกคนก็กดพิมพ์นะฮะ พิมพ์ว่า ทำ intro อย่างนี้นะฮะ แบบนี้ฮะก็จะมีอันนี้ฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลย นะฮะ ผม แล้วเราก็จะเจอนี้ให้เรากดข้างบน3จุดตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็กดอันที่2นะฮะ นี่ฮะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ให้เราก็ เลือกนะฮะว่าจะเอา intro ไหน ผมจะเอานี้เนาะ
ตั้งแต่มาลายสิ้น เกิดเป็นมวลชนยังไม่เคยก่อ
โอเคนะมันก็จะโหลดแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะฮะ นี่
โอ้โห
มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันมีแค่อันเดียวใช่ไหมครับ
ลานี่
ให้เรากดมาที่
ลาดา ลาดาเซนา
นี่ฮะ นี่ O O L อะไรนี่นะฮะ ก็จะเจอแบบนี้ นี่ฮะ แล้วให้เราเลื่อนตรงนี้นะฮะ ห้ามไปเลือกข้างในนะ เดี๋ยว มันจะอันนี้ไม่ได้นะมันจะพัง
มาสำนักของฉัน
เลื่อนเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ หาอันนี้เลยนะฮะทุกคน ก็กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อช่องเราเลยนะ KK Game นะฮะ มันก็จะขึ้นมานี้แบบนี้นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ แล้วก็กด KK Game เหมือนเดิมนะฮะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอเคนะฮะ
จิ้วจิ้วจิ้ว
แล้วก็เปลี่ยนให้เลยนะฮะ
ฉันแบบชิวชิวชิว
KK Game นะฮะ แบบนี้ แล้วเราก็กดจุด3จุดตรงนี้ฮะ แล้วก็เลื่อนกดมาที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วเราก็กดเซฟวิดีโอนะ นี่มันก็จะรอนะฮะ รอ เราขออนุญาตตัดไปตอนที่อันนี้มันเสร็จก่อนนะผม โอเคครับผมวันนี้
ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะบูมดูดิ
ตอนนี้นะฮะก็จะได้ตอนนี้แล้วนะฮะ แล้วเราก็กดอันแรกเลยฮะดาวน์โหลด your video นะกดไปเลย นี่นะฮะแล้วเราก็ไปดูได้ เราก็จะดูของเราได้นะนี่ แบบนี้นะแต่มันยังจะไม่ขยับนะ แล้วก็ออกนะฮะแล้วก็เข้าแอป
สม
เนี่ย KineMaster เดี๋ยวเราตัดไปตอนเข้าแอป KineMaster
สนั่น
โอเคนะครับผมก็เวลาเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคนะฮะแล้วเราก็กดคำว่าสร้างวิดีโอนะฮะแล้วก็กดต่อไปเลย
ผมไม่เขียนแล้วกัน
มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะฮะ แล้วคนก็กดมีเดียนะฮะ ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วทุกคนก็กดตรง กดดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็กดวิดีโอมันก็จะขึ้นมารูปแบบไม่รับไม่รูปแบบไฟล์ไม่รับรองไม่รองรับนะฮะแล้วเราก็กดตกลงไปเลยแล้วเราก็ออกนะฮะ แล้วก็เราก็เข้าแอป InShot นะฮะ โอเคนะพอเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วเราก็กดวิดีโอนะแล้วก็กดอนุญาตเลย
เมื่อกี้ไอ้พูดอร่อย อะไรวะขอโทษพี่
แล้วก็กด intro ของเราเมื่อกี้นะฮะ intro ก็จะเป็นแบบ
อร่อยไหมอร่อย
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราขอไป ทำ intro ใหม่ก่อนนะ โอเคนะฮะเราก็ทำ
โอ้
intro ได้แล้วโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะกดติ๊กถูกเลย
มังกร
โอเคนะมันก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราก็ แบบนี้นะก็จะได้แบบนี้ให้เรากดผ้าใบนะฮะ แล้วเราก็กดเลื่อนมา16ต่อนี้นะฮะมันเป็น YouTube นะฮะแล้วก็กดติ๊กถูกเลยแล้วกดบันทึกไปเลยนะฮะ
เพราะว่าผมประสบปัญหาเรื่องเมมเต็ม พื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอ
มาดูนี่
ต้องคอยลบ
มีอะไรจะให้ดู
โอเคนะฮะแล้วเราก็รอโหลดนะครับ
นี่
โอเคนะพอเราดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ให้ทุกคนกด ที่บันทึกไว้นะฮะแล้วทุกคนก็ออกเลยแล้วก็ลองมาดูใน KineMaster โอเคนะฮะกำลังโหลดนะฮะ โอเคนะฮะแล้วเราก็กดสร้างวิดีโอใหม่นะฮะแล้วก็กดต่อไปเลย แล้วเราก็กดมาที่ ไม่ใช่ แล้วเราก็กดมาที่ดาวน์โหลดนะแล้วก็กดวิดีโอเราอ่ะ
ก่อนได้ป่ะ เอาดิ
ไม่ใช่กดตรงนี้นี่ว่าให้เรากด InShot นะแล้วก็เอาวิดีโอไปนะฮะแล้วก็แปลงไฟล์ รอนะฮะ
เธอแหละตอนนี้จะ10
โอเคนะฮะ
ฮะ
เราก็จะได้แล้ว
คุยกันก่อน
ก็ดูนะฮะ แล้วก็กดไม่แสดงอีกแล้วก็ มันไม่ได้นะฮะแล้วกดเข้าไปนะ แล้วก็แผ่นและซูม กดเท่ากับเลยนะแล้วก็ อย่างนี้
รวมคนคนที่ ไอ้เหี้ย
มา มีสักครั้งไหมฉันจะไม่ช่วยแก เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ฉันเสนอหน้าเขาไปช่วยแกทุกเรื่อง ฉันทิ้งให้แกร้องไห้คนเดียวอะ เคยปะ ฉันแค่โกรธ ฉันโกรธว่าทำไมมันต้องเป็นแก ทำไมมันถึงเป็นแกที่มาแย่งความรักของฉันไปอะ ฉันแพ้แกตลอด ตั้งแต่รู้จักกันมา มีสักครั้งไหมฉันจะไม่ช่วยแก เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ฉัน
โอเคฮะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ประมาณนี้นะ แล้วก็กดข้างบนสุดตรงนี้นะฮะที่มันเป็นรูปแชร์นะฮะ แล้วก็กดบันทึกเป็นวิดีโอนะฮะ เราไปบันทึกก่อนนะฮะ